What's wrong with love podcast Podcast ของคน Lucky in Game but Unlucky in Love สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What's wrong with love podcast นะคะ รายการที่เราจะมาคุยประสบการณ์กันเรื่องความรัก ของคนที่เก่งในการใช้ชีวิตทุกด้าน ยกเว้นในเรื่องของความรัก ผ่านมุมมองของคน Gen Z ที่ใช้แพลตฟอร์ม Online ในการหาความรักหรือหาคนที่ใช่นั่นเองค่ะ วันนี้อยู่กับปิงกังวาฬค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ เรายังมีเพื่อนอีกคนมาด้วย นั่นก็คือเสี่ยกังวาฬนั่นเองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสองกล้องเลยนะครับผมในที่สุดมาแล้ว
โอเค วันนี้เนี่ยเสี่ยเราจะแบบมาคุยกันในเรื่องของแบบว่า how to เนาะเดทแรกยังไงให้ปังไม่พังเหมือนก่อน
อืม
เราจะแบบว่าเตรียมตัวยังไง แบบว่าปฏิบัติต่อฝั่งตรงข้ามยังไงอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
อะไรที่มันแบบว่าควรจะแบบทำให้แบบเดทแรกของเรามันดีขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
ที่จะแบบว่าไม่พังเหมือนก่อนก่อนเนาะ
ใช่อย่างน้อยเทปนี้เราอยากให้ทุกคนมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเนาะ
ใช
ในการฟังเทปนี้แล้วนะครับ
่ อยากรู้ว่าผู้ชายเนี่ยเขาแบบมีการเตรียมตัวอะไรไงไหมอะไรเงี้ย
ถ้าผู้ชายเหรออย่างแรกเลยผู้ชายน่าจะมีประมาณสามสิ่งก็คือทรงผม
อืม
กลิ่นกายแล้วก็การแต่งตัว
อืม
ถ้าไล่ตั้งแต่ล่างบนลงล่าง
อืม
เราจะเริ่มที่เซ็ตผมก่อนคือผู้ชายเนี่ยจะมีความ worry หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่แบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกหน้าตาไม่ดีหน้าตาไม่คมหน้าตาไม่ใช่พิมพ์นิยมแต่สุดท้ายเนี่ยถ้าคุณผู้ชายลองใส่ใจเรื่องที่แบบว่าลองซื้อแว็กมาเซ็ตผมหรือเรียนคลิปในเน็ตเนี่ยลองเซ็ตผมดูบางทีอ่ะถ้าคุณอ่ะเจอทรงผมที่ใช่แล้วอ่ะมันเปลี่ยนลุคคุณได้เลยมันทำให้คุณอ่ะดูดีขึ้นมาแบบทันทีเลยแล้วก็สิ่งที่สองนั่นคือกลิ่นกายนะครับก็เรื่องนี้เนี่ยผู้ชายบางคนก็อาจจะมองข้ามไปเลยเนาะแต่คุณผู้ชายครับนิดเดียวเลยจริงๆคุณผู้หญิงเป็นคนแก๊ปกลิ่นหรือสิ่งนี้ได้ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยขอแค่เราใส่ใจที่จะซื้อน้ำหอมดีๆหรือหากลิ่นอะไรนะครับที่เราชอบเนี่ยมาฉีดใส่ตัวมาอะไรใส่ตัวนิดนึงเนี่ยแค่นี้ครับก็ทำให้ผู้หญิงประทับใจได้เพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่3การแต่งตัวนะครับก็อยากให้การแต่งตัวเป็นตัวเรามากที่สุดเนาะดูตามสถานที่แล้วกันถูกไหม
อืม
ว่าตามว่ามันสมควรไหมหรือไม่สมควรอย่างนั้นพอก็แมทได้ครับตามสีวัยรุ่นตามสีปกติขาวดำ earth tone สีอะไรก็ได้ที่ไม่ฉูดฉาดเกินไปนะครับ
อืม
แล้วก็ match ให้มันดูเป็นตัวเองมากขึ้นแค่นี้ก็ผู้ชาย3คนนี้ก็ดูดีได้แล้วก็ประทับใจได้สำหรับเดทแรก
อืมโอเคสำหรับผู้ชายก็มีประมาณนี้เนาะส่วนของผู้หญิงเนี่ยเรามาดูกันว่าผู้หญิงเขาคิดอะไรกันบ้างแบบว่า มันเหมือนแบบว่าเป็นเกมที่แบบครั้งยิ่งใหญ่ผู้หญิงจะมีการเตรียมตัวยิ่งใหญ่มาก <laughs> เราจะ
เหมือนออกรบ
ใช่เหมือนออกรบแต่ก็ไม่ได้ออกรบขนาดนั้นแต่ว่าต้องมีความเตรียมพร้อมซึ่ง
<laughs> ใช่
มันก็จะมีในเรื่องของลุคเนาะอย่างแรกคือลุคการแต่งตัว
อืม
หน้าการแต่งหน้า
ผู้หญิงจะต้องลง
ผม
detail เรื่องนี้เพิ่ม
กลิ่นตัวหรือแม้แต่ผิวเนี่ยก็แบบ
อือฮึ
จริงจังเนาะ
ใช่
เรามาดูเรื่องลุคกันก่อนดีกว่า เรื่องลุคเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะ match ลุคตามสถานที่ที่ไปด้วย เราต้องดูว่าเขาชวนเราไปเดทที่ไหน
อืม
หรือแม้กระทั่งดูถึงแม้ว่าผู้ชายเนี่ยเขาเป็นคนสไตล์ไหนแต่งตัวประมาณไหน
อืม เราจะได้แต่งตัวแมทกัน
ใช่เราจะได้แต่งตัว match กันเดินไปด้วยกันแล้วว่าเอ้ยมาด้วยกันคู่สีใกล้เคียงกันอะไรเงี้ย
<laughs> แต่ถามในฝั่งผู้ชายฝั่งผู้ชายไม่มีนะไม่คิดเลย
ใช่แต่ฝั่งผู้หญิงคือจะคิดแล้วว่า
<laughs> ฝั่งผู้ชายไม่มีนะไม่คิดเลย
เราจะต้องแต่งยังไงให้มันแบบดู match กับเขาเดินไปข้างๆมาด้วยกันอะไรเงี้ยอันนั้นคือในเรื่องของลุคเนาะ
อ่าอ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของโทนการแต่งหน้าแล้วกัน
ครับผม
ในเมื่อมีเรื่องของลุคแล้วเนาะมันก็ต้องมีโทนการแต่งหน้าที่มาเสริมกับลุค
ใช่
บางวันเขาอาจจะแบบรู้สึกแบบอยากน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแบบ
อือฮึ
ผู้หญิงมันก็จะมีแบบว่า cool tone กับ warm tone เนาะวันไหนอยากน่ารักก็อาจจะ
ใช่
cool tone ไหมอะไรเงี้ยแบบเลือก cool tone ที่มันเหมาะกับ skin ผิวของตัวเองเนาะ หรือแบบบางวันที่แบบอาจจะแต่งตัวแซบหรืออะไรเงี้ยอาจจะแบบลอง
ครับผม
warm tone หรือลองแบบแต่งหน้าโทนละตินหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบชู
อือฮึอือฮึ
character ของลุคนั้นขึ้นมาด้วยมันเพราะว่าผู้หญิงอ่ะมันมีหลายองค์ประกอบอะเนาะ
อืมอืมอืม อืม
การแต่งหน้าก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
อืม
ใช่ต่อมาพอแต่งหน้าพอมีลุคแล้ว ผมเนี่ยคือสิ่งที่ จะบ่งบอกได้เลยว่าวันนั้นมันพิเศษหรือเปล่า
อืมจริง
สังเกตได้ง่ายๆว่าผู้หญิงวันไหนถ้าลอนผมเป็นพิเศษเนี่ยก็คือนั่นแหละวันนั้นคือพิเศษละ
ใช่ เราจะรู้สึกเลยว่าเขาลงทุนขึ้น
ใช่
อย่างชัดเจน
แบบว่าถ้าสมมุติว่าคนแบบ ผมเขาเรียกอะไรผมไม่ได้หนามากเลยเนี่ยการลอนผมอาจจะช่วยเสริมบุคลิกของเขาให้แบบว่า
อือฮึ ให้มันดูมีวอลลุ่มเพิ่มขึ้น
ให้เขามี volume ดูแบบมั่นใจกับผมมากขึ้นหรือว่าถ้าใครผมแบบฟูๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบหนีบผมให้มันแบบเข้าทรงเข้าอะไรมากขึ้นเนาะเพื่อที่แบบว่ามันจะได้เสริมกับลุคของเขา
ครับผม อืม
ซึ่งวันนั้นการลอนผมหรือการหนีบผมทำผมให้เป็นทรงเนี่ยมันคือวันที่พิเศษแน่นอนอ่ะ
<chuckles> ชัวร์ for sure เพราะว่าปกติ
ชัวร์ชัวร์
no in normal เราไม่ทำกันหรอกเนาะใช่ไหม
ชัวร์ ใช่วันปกติอาจจะแบบปล่อยกระเซาะกระเซิงหรือมัดหรืออะไรก็ปกติไปใช่ไหมแต่วันนี้มันต้องพิเศษอะไรเงี้ย
อืม รู้แบบใช่ ไม่ได้จะไปออกรถบางทีครับต้องลงทุน
ใช่ต้องลงทุนต้องลงทุน
<chuckles>
ต่อมาเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของกลิ่นเหมือนที่เสี่ยบอกว่ากลิ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะ
อืม
แกร็บได้ง่ายเนาะเอาจริงมันเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงแหละที่แบบว่าจะใช้เรื่องกลิ่นเนี่ยแบบว่า
ใช่ ใช่ๆถ้าบางคนใช่
มันสามารถสร้างความสนใจได้จริงๆอ่ะ
อืม
ซึ่งผู้หญิงเนี่ย ก็จะมีทั้งผมด้วยนะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องผมอะไรเงี้ยอาจจะฉีดน้ำหอมใส่
อ้าวเหรอแล้วนี่เพิ่งรู้ว่าผมก็สามารถมีกลิ่นได้
ใช่ มันจะแบบมีการฉีดตามจุดชีพจรใช่ไหมอันนี้คือปกติเนาะเป็นทั้งชายทั้งหญิงแต่ผู้หญิงอ่ะก็คือจะมีการฉีดใส่หวีหรือแบบฉีดแล้วแบบ
<chuckles> อาอาใช่ครับ ชีชีพจร อาโอ้โฮฉีดเซวีแล้วก็มาหวีผมอ๋อ
ให้มันแบบว่า ใช่หวีผม
อ้าวแล้วมันไม่เหนียวเหรอมันไม่เหนียวหัวเหรอจริงเหรออ๋อ
ไม่เหนียวมันไม่เหนียว แต่กลิ่นอ่ะมันจะติดอยู่กับผมเลยอะไรเงี้ย
อา
แบบสะบัดผมแล้ว
เออ นี่ความรู้ใหม่สำหรับคุณผู้ชาย <chuckles>
มีความแบบหอมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องกลิ่นเนาะ
ครับผม
ต่อมาเนี่ยเรามาในเรื่องของการพูดดีกว่า
เรื่องนี้ก็สำคัญครับพี่เบงเพราะว่าการสร้างความเป็นธรรมชาติในบทสนทนาเนี่ย
อืม อืม
แน่นอนเนาะมันอาจจะฟังครั้งแรกอาจจะดูยากนะในการที่เราไปเจอใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จักเลยเนาะใช่ไหมแล้วเราเอ๊ะจะชวนคุยยังไงดีนะเอ๊ะถ้าชวนคุยเรื่องที่มันลงลึกลงไปเนี่ยเรื่องแบบความชอบโดยส่วนตัวเงี้ยเอ๊ะเขาจะชอบเหมือนกับเราไหมถูกไหมใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องสำคัญในการที่ว่าเราจะมาบอกด้วยว่าควรตั้งคำถามยังไงควรชวนพูดเรื่องประมาณไหนอะไรยังไงสำหรับผมนะสำหรับที่ผมเคยไปออกมาเอาง่ายๆคุณชายต้องฝึกสังเกตรอบข้างเลยนะลองคุยก็ได้เอ้ย
อืม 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 อืม
ร้านอาหารที่เราไปกินเนี่ย เป็นยังไงเอ้ยวันนี้คนมันดูเยอะเฮ้ยเธอเนี่ยเดินผ่านร้านเมื่อกี้มาชานมไข่มุกเฮ้ยทำไมคนมันเยอะจังเพราะอะไรเนี่ย
อืม
ชวนเขาคุยเรื่องเล่นๆสั้นๆคิดวิเคราะห์เรื่องมันดู
อืม
basic มากเลยครับไม่ต้องไปซีเรียสแต่ขอแค่ให้มัน
อืม
keep contact กันอยู่เรื่อยๆ keep commu กันอยู่เรื่อยๆมันจะรู้สึกว่ามันจะเป็นการละลายพฤติกรรมอยู่เรื่อยๆถึงจะชวนคุยเรื่องสัพเพเหระอะไรก็ตามเรื่องง่ายๆพวกนี้แหละครับมันจะทำให้เราคุยกันอยู่เรื่อยๆและเราจะเห็นมุมมองเล็กๆของเขาผ่านเรื่องต่างๆแบบนี้
อืมอืมอืม อืม อืมก็แต่ถ้าเป็นในฝั่งของผู้หญิงเนี่ยบางครั้งอ่ะมันก็จะแบบมีการไปทำการบ้านมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วยบางครั้งเราจะคุยถึงแบบว่า
อือฮึ
เรื่องความชอบเรื่องรสนิยมไลฟ์สไตล์บางอย่างที่แบบมันมีความเป็นตัวเขาอยู่อะไรเงี้ย
อือ
เพื่อแบบให้แบบหาจุดร่วมอ่ะมันเหมือนหาจุดร่วมในการสนทนาอะไรเงี้ยแบบว่าเพื่อให้บทสนทนามันสามารถไปต่อได้อะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
เอาจริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยมันเป็นไปได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนาะในการแบบทำการบ้านเพื่อที่จะไปคุยกับอีกฝ่ายเนาะ
ถูกครับ อือฮึ
แล้วเสร็จทีเนี้ยแบบว่าพอ เราแบบรู้มาแล้วเนาะแบบว่าสองสามเรื่องที่เราได้คุยกันไปก่อนหน้าเนี้ยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องคลาสสิกอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องการสร้าง
ครับผม นะฮะ
conversation ต่อบทสนทนาอะไรเงี้ยทีเนี้ยเราจะมีในส่วนของแบบฝาก trick หน่อยอะไรเงี้ย trick ที่แบบเสี่ยเตรียมมาเนี่ยมันเป็นแบบ
อือฮึ
เป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ก็คือแน่นอนอ่ะคุณผู้ชาย การไปเดทนะครับเราต้องการเหมือนการปิดท้ายหรือเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้ที่มันเด็ดๆนะครับ
อืม
ซึ่งมันไม่ต้องใช้ยากเลยครับช่อดอกไม้สักช่อหนึ่งหลังกินข้าวเสร็จแค่นี้ผู้หญิงก็ใจละลายได้แล้วหลายคนใช่
อืม อืม
หรือถ้ามองไปอีกถ้าเขาไปดูคนน่ารักหน่อยดูมุ้งมิ้งหน่อยซื้อตุ๊กตาไหม
อืม
หรือลองซื้อแบบว่ากำไลสร้อยข้อมืออะไรก็ได้ครับที่เป็นเล็กๆน้อยๆที่คุณผู้ชายสามารถ handle ได้
อืม
สามารถลองจ่ายได้โดยที่แบบว่าจ่ายด้วยความรักอะครับถูกไหมเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นของที่เราจะลงทุนกับผู้หญิงคนนี้
อืม
ใช่มันก็เหมือนแบบว่าเอ้ยเราเห็นว่าคุณสำคัญนะเราถึงจะให้สิ่งนี้
อืม
การเซอร์ไพรส์เล็กๆเนี่ยแหละครับมันเป็นการที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเขาไม่คิดและเขารู้สึกประทับใจและเขารู้สึกว้าวในตัวเรา
อืม อืมมันคือการสร้างความประทับใจในเดทแรกเนาะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ต้องแบบมากมายเลยก็ได้เนาะแบบเป็นของเล็กๆน้อยๆที่แบบเราอยากฝากไว้ให้เขาแบบเหมือนแบบระลึกถึงอ่ะ
ใช่ อือฮึ ใช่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  ใช่ใช่
มันแบบมันจะยิ่งทำแบบอุ้ยเขาให้ดอกไม้อะไรเงี้ยแบบบางครั้งอ่ะหลายคนอาจจะแบบมองว่าการให้ดอกไม้สำหรับผู้หญิงเนี่ย
ใช่ อืม
อาจจะมองว่าแบบเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญไม่จำเป็นไร้ค่าหรือเปล่าแต่แบบผู้หญิงอ่ะเขาเก็บนะแล้วเขาแบบ
เออเออใช่
จริงจังแล้วเขาแบบว่าเขาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ appreciate กับมันมากๆว่าแบบเอ้ยเขาให้ในเดทแรกอะไรเงี้ยเราจะแบบ
ใช่ใช่เขาจะเก็บไว้ตลอดเออ
เออ เขาจะเก็บไว้ตลอดแบบเอ้ยนี่มันคือแบบช่อแรกของเราอะไรเงี้ย
และทุก moment สำคัญเขาหยิบมานี่จำได้ไหม
เออ
จำได้ไหมอ่ะสำหรับคุณปิงล่ะ
สำหรับปิงเนี่ยปิงมองว่าการเดทอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเหมือนเกมเนาะบางที
มีไหมครับ ยังไง
ปิงอยากจะฝากว่าให้มีลูกล่อลูกชนหน่อย
นี่
เออในส่วนของลูกล่อลูกชนมันคืออะไร
ยังไงลูกเราชนยังไง ผู้หญิงนี่ร้ายจริงๆ
<laughs> ลูกล่อลูกชนเนี่ยมันคือการที่แบบว่าเราสงวนกิริยาท่าทีเนาะ
<laughs> ครับ
แบบบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบเขามากๆเราต้องมีการแบบกักเอาไว้ว่าแบบลองแบบให้เขาแบบชวนก่อนไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อแบบบางครั้งเนี่ยมันจะได้แบบไม่ต้องแบบว่าความสัมพันธ์มันไวไปอะเนาะ
อ่า แต่จริงๆนะคุณผู้ชายเรื่องผู้หญิงเนี่ยคือเขาจะมีความแบบว่าเขาจะเสียเชิงไม่ได้
อืม อืม
ในฐานะที่เราเป็นผู้ชายเรายอมไปเถอะบางเรื่องอะจริงๆเรายอมไปเถอะเขาต้องการแค่นั้นอะ
อืม อืม
เออ
มันต้องการแบบบางทีต้องการแบบ
เราให้ได้อยู่แล้วบางเรื่องอะ
space ในการ take time สักนิดนึงอะไรเงี้ยเออ
ใช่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 ให้เขาไปเถอะ
take time ในการให้แบบให้คุณคิดถึงเราไงอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย
เออใช่อะไรอย่างเงี้ย
เนาะก็ แล้วก็มาถึงช่วงท้ายแล้วแบบว่าเราอยากจะ wrap up ให้เพื่อนๆหน่อยแบบว่าในเรื่องของการเดทเนี่ย ก็ทริคที่พวกเราได้ฝากไว้วันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวเรื่องคลาสสิกเนี่ย หรือว่าจะเป็นเรื่องของการสร้าง conversation ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความ เป็นตัวของตัวเองเนาะไปเดทอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ ใช่ไม่ต้องซีเรียส
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องแบบว่าทำตัวแบบบางคนอาจจะแบบฝืนตัวเองเกินไปอะไรเงี้ยหรือเกรงเกินอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าแบบคุยกับอีกฝ่ายยังไงแต่ว่า
<chuckles> ใช่ ใช่ความตื่นเต้นมันมีทุกคนนะครับใช่
มันตื่นเต้น
ความตื่นเต้นมันเป็นสิ่งบ่งบอกว่าเรายังเป็นมนุษย์เรายังมีความรู้สึกเรายังมี
เรามีความตื่นตัวอยู่
ใช่ ซึ่งความรู้สึกเราก็สัมผัสได้เลยว่าเรารักเขาถูกไหมครับเราถึงออกมาเดทเนาะใช่ไหมใช่เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติครับคุณผู้ชม
อืม อืม
กับความตื่นเต้นในเดท
อืม ก็ ควบคุมเขาเรียกอะไรควบคุมมันให้ได้อย่า
ใช่ใช่
หลักๆก็คืออยากให้ทุกคนแบบเน้นความเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเองนี่แหละมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วสำหรับคนเราเนาะชีวิตไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการเดทหรือว่าการทำอะไรต่างๆเนาะสุดท้ายแล้วความธรรมชาติรีแลกซ์นี่แหละที่อาจจะแบบ
อืม อืม
grab attention หรือว่าทำให้แบบอีกฝ่ายเนี่ยสนใจเราได้เนาะ ก็สำหรับวันนี้เนาะรายการ What's Wrong with Love ใน EP ที่ว่า How to เดทแรกให้ปังไม่พังเหมือนคนก่อน
ปังฟังเหมือนคนก่อนครับผม
เนาะ แล้วก็ขอจบ EP ไปเท่านี้นะคะสำหรับ EP หน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจอีกก็สามารถรับชมได้ในรายการ What's Wrong with Love ในช่องกังวาฬ
<chuckles> ฝากช่องกังวาฬด้วย <laughs>
<laughs> ฝากช่องกังวาฬด้วยนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้ใต้คลิปนะคะ ในช่องกังวาฬนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ